ครับกราบนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการครับ
เอาเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
ครับ
คันว่ามื้อนี้ก็มาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ มาตามนัด อันหลวงพี่ว่าสิเสี่ยง
คือว่าโค้ง โค้งสุดท้ายเสี่ยงเสี่ยงแล้วมันบ่ฝัน บ่ฝันก็คิดว่าเลขมันสิเป็นตัวเก่านั่นล่ะ
อืม น่าจะอยู่ละติ
แม่น
หลวงพี่เอ่อ ขอเล่าความฝันแต่มือมือเอามือที่แรก นะครับ
มื้อขอที่แรกนั่นติมื้อขอที่แรกคืนแรกนั่น
ครับ
เราขอ ไปนั่งขอนั่นตัวเลขตัวเลขงวดเนี่ยมันจะเห็นในเห็นในจิตนั่นล่ะ แต่มันบ่ได้ลอยมาในอากาศแต่มันจะไหลไหลลงมาจากปลายบาก มันบ่ลอยมา ลอยมาเข้ามา คือจั่งซุเทื่อ
ครับ
แต่ว่างวดนี้เป็นไหลไหลลงมาจากต้นบากจากปลายบากไหลลงมาเป็นตัวเลขเลย ส่วนตัวเลขนั่น ก็คือที่ว่าเห็นนั่นก็คือหกสี่หนึ่ง
ครับ
กับเจ็ดเก้า จะตัดเล่นในนั้นล่ะตัดเล่นในนั้นล่ะบาดหลังจากที่ว่าเสี่ยง บ่ได้เสี่ยงหรอกหลังจากที่ว่าขอตัวเลขแล้วฝันฝันฝันยามคืนมาฝันฝันว่าฝนตก ฝนตกนั่นคือตกก็คือตกทั่วไปธรรมดาแต่ในวัดนี่จะเป็นบ่แม่นสีฝนจะเป็นเม็ดสีแดง ที่ว่าเม็ดฝนในวัด ที่ว่าหลังจากที่ว่าขอได้แล้วยามคืนมาฝัน อันนี้ก็บ่รู้ว่าสิตีเป็นตัวเลขว่าจั่งใด แต่มีโยมมันถามอยู่ว่าเลขเลขวัดนั่นเลขบ้านเลขวัดน่ะเป็นเลขอิหยัง
เลขที่วัด
แม่นเลขที่วัดนั่นคือหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดทับหก
หกเจ็ด
บ้านเลขที่วัด
หกหกหกเจ็ดท่าน
ก็เพราะว่าเป็นเก้าเจ็ดนั่นล่ะเนาะ
น่า
ตัวมากเด้
หกเจ็ดเก้าเจ็ด
หกเจ็ดบ่ปานใดบ่มัก
กลับหัวบ่หลวงพี่
แม่นเก้ากับหก
เป็นเก้าเจ็ดคือเก่าติ
แม่น
แต่อยู่ในนี้คือเก่า
แม่นนั่นล่ะตัวเลขถามว่ามั่นใจบ่ ถ้ามันเป็นจั่งซี้ลูกก็ ถือว่าเอาง่ายๆว่าไกลครึ่งอยู่ดอกมั่นใจก็ได้
ความมั่นใจที่ครับ
แม่น เพราะว่า
ใกล้
เสี่ยงเมื่อคืนแล้วมันบ่ฝันจักสิว่าจั่งใด
เป็นไปได้บ่หลวงพี่เพิ่นอาจสิให้ฝันแต่มื้อได้แล้ว เพิ่นเลยบ่ให้ฝันอีก
ก็บ่แน่คือกัน
เนาะ
ก็บ่แน่คือกันเพราะว่าฝันแบบนี้มันก็แปลกอยู่
จ้าเพราะว่าปกติหลวงพี่สิบ่เคยฝันก่อนแหม
แม่น
มีตั้งแต่ได้ตัวเลขเอามาเสี่ยงแล้วหลวงพี่จั่งสิฝัน อันนี้ได้ตัวเลขมาแล้วหลวงพี่ฝันเลยแหม
แม่น
เนาะ อาจสิมีส่วน
ก็บ่แน่บ่แน่คือกัน
ค่ะ
บ่แน่คือกันเพราะว่าตัวเลขก็ตามที่ลูกให้ไปนั่นล่ะ
มีตัวใดแน่ค่ะ
นั่นล่ะเอามาเบิ่งเนี่ยให้มาเบิ่งดูมีตัวใดแหน่ สามตัวสามตัวนั่นก็หกสี่หนึ่ง
ยกขึ้นมาเบิ่งโลด
แม่นหกสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้า ตัดออกมาก็มีหกสี่หกหนึ่งสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าสี่หกเจ็ด ตัวลูกมากก็คือเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่ง
หลวงพี่นั่นมันวันเหมือนแล้วเขียนให้ไหมนะ
เดี๋ยว
เขียนอันเก่ามันหมดมันหายไปไส
อืม
เขียนแล้วเขียนอีกก็ได้คือเราแล้วเนาะหลวงพี่
หลวงพี่บ่ฝันเสี่ยงแล้วบ่ฝันพี่น้อง
บ้านเลข บ้านเลขที่มันก็มีอยู่ในนี่อยู่แล้วดิล่ะหลวงพี่
แม่นก็มีนั่นนั่น
เนาะ
ตัวใดก่อบ้านเลขที่
ครับหัว
หันให้เนี่ย
หกสิบเจ็ดทับหก
หันให้เนี่ย
หกเจ็ด
หัน กระดาษเลขให้เนี่ย
ทับหก
แม่น
มีจางเนาะ
กินอยู่ดอกพี่น้อง
อืมเอาพลายไงนั่นบ่เป็นหยังดอกเห็น
อืม หกหนึ่งบ่เอาอะไรเด้อมันออกแล้ว
แหน่
อืม
เดี๋ยวว่า
มีแต่โตปริศนา
ว่าให้ เอฟ ซีเควเด้อหลวงพี่ เอาไว้รวดพี่น้องกันไว้น้อยๆ
ตัวไหนเอาบันหลวงพี่
ตัวเอานักๆเดี๋ยวบัดนี้
เอาตัวมันสิออก
ตัวตัวมากกันคือเจ็ดเก้าอย่างเจ็ดเก้านี่เอาง่ายๆว่ามักแห้งอยู่ งวดนี้จั่งใดก็สิมางวดนี้
หลวงพี่ต้องมาเก็บเก่า
เจ็ดเก้านี่ชอบ
ชอบเจ็ดเก้า หกสี่หนึ่งเจ็ดเก้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พ้อกันที่วัด
ยังเน้นตัวเก่าคือเก่า
กลับหันมาทางพี่ครับ
เสียงแล้วก็บ่ฝันมาพระอาจารย์
ว่าฝันหนึ่งแต่ขอได้ที่แรก
แสดงว่า แสดงว่าเลขเข้าแล้วนี่ผมว่า
แม่น ยังสิตัวเก่าคือเก่าล่ะอยู่
ครับตัวเก่าคือเก่าเพิ่นบ่ให้ฝัน
พอเสี่ยงแล้วบ่ฝันนี่คิดว่าอยู่แล้ว
แม่น
ตามปกติเนาะ
ทุกทุกเทื่อจะฝัน ทุกเทื่อเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงแล้วจะฝัน
แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าพี่น้อง
แต่อั่นแต่งวดนี้เพิ่นบ่ฝันแต่ว่าฝันหลังจากที่ว่าขอได้แล้ว
ขอได้แล้วก็คือให้ฝันเลย
แม่น
หลวงพี่มักตัวใดก็ครับ
มักเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่ง
ตัวนักตัวเน้นเลยบ่ครับ
แม่นตัวหนักตัวเน้น
ตัว อัดหนักๆเลย
อันหนักๆนี่เจ็ดเก้าโลดจัง เป็นตามาอีหลีงวดนี้
ครับ
มันสิวนมันสิวนออกหลาย
เป็นเป็นฟังหอนฟังหอนเห็นบ่ครับ
แม่นมันสิวนออกหลายเทื่อแล้วเลขตัวนี้
เนี่ย
งวดนี้คือสิบ่ดังดอกติเนาะงวดนี้ เลขตัวนี้คือสิดังคือเก่าอยู่
ดังตลอด
อันอันหมดปีบ่
แม่น
อืม
อันตลอด
เด็กเจ้ามือตัวหลวงพี่
กาลง
กับเลขเก้าห้า
ค่ะเด็กเจ้ามือ
งานนั้นมันประจำ
เลขอั้นตลอดกาล
พี่น้องแคปแคปหน้าจอเลยเด้อ
สิบหกกุมภาหกเก้าจ้ารัฐบาลไทยหลวงพี่โต้ง
หลวงพี่บ่ฝันเด้อพี่น้อง
หกสี่หนึ่งกับเจ็ดเก้าพี่น้องกับไปหมุนเอากับว่ามัก หก หนึ่ง แต่ว่ามันก็อยู่ในสุดสามตัวเนาะหลวงพี่
แม่น
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง ตามหลวงพี่นั่นแหละครับพันสิเสียดายน้ำกลนเลย
กลับหัวไปนำเก้ากับหกมันตัวเดียวกันบ่ว่าไทยบ่ว่าลาว
อืม หางเทียมันก็
ไปย้ำย้ำอยู่ตลอดอยู่
เบื้องไล่ต่างไล่นอนติ ลอยลงมาทั้งหาตัวเลยบ่หลวงพี่
มันลอยลอยลงมานี่บ่ว่าเรียงเรียงเป็นแถวลงมาแต่ว่ามันเป็นชุดเป็นชุดสามตัวสองตัว
สุด โอ้บ่ได้
ไหลลงมา
บ่ได้มาแยกแม่นบ่ครับ
บัว ไหล
ไหลลึดๆเลยติครับ
แม่ไหลลงมาเลย ไหลลงมาจนฮอดต่อหน้า นั่ง ไหลมามันก็หยุดจึกหยุดจึกให้อยู่ให้เห็นเลย
ไหลลงมาในแนวดิ่งติครับ
แม่น คือสิบ่รถดอกติ เพิ่นบ่ได้พาขึ้นรถ
ตรงๆบ่ครับงวดนี้
แม่น
เพราะว่าเราบ่ได้ขี่รถ
แม่น นี่ล่ะคือแนวทางมื้ออื่น มื้อนี้ยังซื้อทันอยู่ดอก
หลวงพี่เอามาเสี่ยงแล้วก็บ่ฝันติ
แนวทางรัฐบาลไทย
แม่นอยู่แล้วล่ะตัวเลขคิดว่าอยู่แล้ว
ย้ำให้อีกนะคะหลวงพี่
จักสิแม่นตัวใดล่ะในอยู่ในนี้สามตัวนั้นรัฐบาลไทยคือหกสี่หนึ่งกับเจ็ดเก้า ตัดออกมามีหกสี่หกหนึ่งสี่หนึ่ง เก้าสี่เก้าหนึ่งเจ็ดหก ตัวเน้นก็คือเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่ง ตัวเน้นตัวเน้นตัวมัก
รัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง สิบหก
มารุ่นหมู่หลวงพี่
กุมภาพันธ์
ได้เสียงได้ฝันบ่เจ้าค่ะ
เสียงแล้วบ่ฝันแหม่เสียงแล้วบ่ฝันเมื่อคืนนี่เสียงเมื่อคืนนี่บ่ฝัน บ่ฝันนี่แปลว่าในความคิดหนึ่งลูกว่าเลขมันอยู่แล้ว จักสิแม่นตัวใดล่ะอยู่ในนี้
ครับ
จักสิแม่นคู่ใด คิดว่า
คิดว่าคู่ใดครับเจ็ดเก้านี่บ่ครับ
บ่บ่ขึ้นบ่ลงดอกงวดนี้เพราะว่าเพิ่น
แต่หลวงพี่มักตัวใด
เพิ่นบ่พาขึ้นรถบ่พากันคิดว่าสิมาตรงสิมาตรงๆกันอยู่
สวัสดีครับ โอ้
สวัสดีครับ
อืม
ว่าดีจนตกใจนำเว้ย
อืม
ตรงตรง
มาตรงๆตัวใดอะหลวงพี่
สามสามตัวตัวใดจ้า
หกสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้า เด้อสองสองตัวตัดออกมาก็มีหกหนึ่ง หกสี่สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าสี่หกเจ็ดตัวเน้นคือเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่ง ตัวเน้น
สายวิ่งนะครับ วิ่งตัวใดครับ
โอ้วิ่งวิ่งแต่เป็นยังสี่ลูกบ่มั่นใจเพราะว่าเลข
สำนักวิ่ง บ่มั่นใจนะครับเนาะ
เลขเลขมันมาบ่คือกันทั้งบนทั้งล่าง
มันก้ำกึ่งแม่นบ่หลวงพี่
แม่น มันต่ำกึ่งก็เลย
เพราะฉะนั้นงวดนี้บ่ต้องวิ่ง
แม่นก็เลยบ่กล้าการันตีให้
ย้ำตัวเลขอีกรอบนะครับพระอาจารย์
สามตัวคือหกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้า
หกสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้า
อ่า
แม่นตัดเล่นในเลขสามตัวก็มีหกสี่หกหนึ่งสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าสี่ หกเจ็ด เน้นเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่ง
จัดได้จัดเลยนะครับ
อยากให้ซื้อไว้ทุกตัวละอยู่ในนี่ถ้าเขาซื้อทุกตัวออกมามันก็บ่ขาดทุน
กำไรแน่นอนเนาะหลวงพี่เนาะ
บ่ขาดทุน แต่หลายอาจารย์เลยมันก็หลายตัวเนาะ ร้อยอาจารย์ก็ร้อยตัวละไป